โอเคนะครับผมสวัสดีนะฮะวันนี้นะครับผมเราจะลองมายิงคุณตาดูนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะฮะ แล้วเราตามหาคุณตาก่อนนะครับผมขโมยปืนได้แล้วนะครับผมคุณตาหลับอยู่นะฮะ ไม่รู้ว่า โดนยิงแล้วจะเป็นยังไงวะ เนี่ยเมื่อกี้แกหลับอยู่ในห้องเนี้ย แต่ต้องขึ้นไปดูชั้นบนก่อนเผื่อว่าจะเจอคุณตานะครับผม แน่นอนนะฮะเราเล่นไปแล้วนะครับผม วันนี้โอ้โหมันล็อก เราต้องสะเดาะกุญแจนิดนึง โอเค มุ่งหน้าไปอย่างเดียว เราจะต้องเก็บอีกาก่อน เพราะว่า เราจะได้ไม่ต้องไปหาฟืนหาอะไรในการไอเนี่ย ถึงคุณตาจะไม่มีปืนแล้วแต่ก็แกก็ยังมีพิษสงนะครับผมแกต่อยเราได้นั่นน่ะ นั่นไงอีกาขอดูหน่อยสิ มีกุญแจอะไรบ้างหุ้ยสายนี้ผมก็จำเป็นต้องอาใช้ว่ะ ใช้เลยแล้วกันขอนะครับเฮ้ย เอ้า ปืนร่วงไปข้างล่างงานงอกแล้วครับ ทำไงอะทีเนี้ย อะไรวะน่ะมีไม้อยู่ตรงนั้นด้วย โอเคนี่ทิ้งไปก่อนครับผม แล้วก็ไม้ตัวนี้ เราก็จะไปเอา มันออกไปฝั่งนู้นได้ครับ อันนี้แหละ ก็จริงๆเราไม่ต้องเอาเว้ยเพราะว่า ไอ้ นกนั้นเราถูกเอ้ยเรากำจัดไปแล้วไงไม่จำเป็นต้องไปหามาไล่มาแล้วไง ก็เหลือแค่ตาแล้วเว้ย คุณตาฟื้นแล้วแน่ๆห้องนี้เปล่าวะ เอ้า โอเค รู้สึกว่าตาแกหุ้ย มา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 ไม่รู้ว่าแกถือปืนหรือเปล่าครับเมื่อกี้ ลงไปข้างล่างดีกว่า โอเค ปืนอยู่ไหนวะปืนเมื่อกี้ ตกลงน้ำไปหายเลยเว้ยเดี๋ยวขอออกไปดูข้างนอกก่อนดีกว่า ผมว่ามันน่าจะอยู่แถวนี้แหละ มันน่าจะอยู่แถวนี้ เก็บก้อนหินด้วยครับผมจะได้ยิง เมื่อกี้มันตกไปตรงนี้เว้ยแต่ว่าไม่เจอแล้ว โอ้ หรือว่าคุณตาแกจะเอาไปคืนแล้ววะ พลาดนิดเดียวเองอะล่วงไปนิดเดียวเองหายเลย อะไรวะน่ะอ๋อ สายที่เราโยนลงมานะครับ ตอนนั้นมีลูกกระสุนให้เราเก็บ ตอนนั้นเป็น ปืนปะวะ เฮ้ยปืนว่ะ ปืนแน่เลยเว้ย ปืนครับปืน เห็นตาชอบไล่ยิงเราดีนักไง ก็เลยวันนี้ก็กะจะมาจัดการซะหน่อย ไปหาตากันเลยเว้ย น่าจะอยู่ชั้นสองนี่แหละ ห้องนี้ปะวะ จะบอกว่านอนนะเว้ย ไม่เจอครับไม่เจอ ชั้นสามปะวะ เดี๋ยวดูช่องนี้ก่อน ผมว่าน่าจะอยู่ในห้องนี้ เนี่ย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 นี่แหละ ไม่เจอครับไม่เจอ วึบ รีโหลดกระสุนอีกเม็ดหนึ่ง ลูกซอง ตอนนี้ฝนจะตกนะครับผม ฝนตกแล้วนะ เฮ้ย เหี้ย เฮ้ย อะไรวะ เออ ไม่ได้เว้ย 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 หนีก่อนเว้ย ขนลุกเลยเว้ย ขนลุกเลย ขนลุกเลย แกโกรธอะไรวะ แกโกรธอะไรวะครับ ที่เรายิง อีกานั่นปะ ใช่ปะ ผมว่าใช่เว้ย แกน่าจะโกรธที่เรายิงอีกาแก มา พร้อมแล้วคุณตา ผมพร้อมแล้ว มาเลย โอ้ย ไม่มีอะไรแล้วเว้ย ยิงแม่งเลย อืม เออ ปืนทิ้งไว้ก่อน โอเค สนุกพอละ เอานี้ไปเอาหนังสติ๊กดีกว่า ผมว่าหนังสติ๊กมันสนุกอีกแบบหนึ่ง คือกระสุนมันได้เม็ดมันได้อยู่สามลูกไง นี่มันได้แค่สองลูกเองละไอ้ลูกซองอะ โอ้ยติด อยู่ห้องนี้ปะวะ นี่ไง เรียบร้อยโรงเรียนจีน เก็บกระสุนเพิ่มก่อนครับ เฮ้ย อะไรวะ อ๋อ กระสุนครับ มันคือก้อนหิน ก้อนหินมันกลมดีจังเลยอะ ตาไม่มีอาวุธแล้วแต่แกก็ยังต่อยเราได้นะครับ ผมระวังด้วยนะฮะ ประเมินค่าแกไม่ได้เว้ย เดี๋ยวเราไปสอยไอ้นั่นให้ร่วงก่อน นี่ไงจุดที่ว่าให้ร่วงนี้ แจกันหนึ่ง เฮ้ยมันร่วงไปไหนวะ อีกที่หนึ่งมันอยู่ตรงนี้ครับ มัน อ๋อเรายังไม่มีอันนั้นบันได บันได ไม่ถูก เฮ้ยขนลุกว่ะ รู้สึกว่าตากำลังฟื้นครับ รู้สึกว่าตากำลังฟื้นเว้ย ขนลุกเว้ย ไปแล้วเว้ย ไป ไปเก็บกระสุนกันเถอะ มีความเชื่อว่าตากำลังจะมา วันนี้มีเท็ดดี้ด้วยครับ มีเท็ดดี้ก็ไม่บอก ว่าเดี๋ยวเราเล่นก่อนเว้ย จับ มาป่ะ มาเปล่า ไม่มาครับ ไม่มา เปิดไปเจอดีเลยวะเนี่ย ไม่กล้าเข้าไปเลยอะ ไม่อยากไปประจันหน้า ฮึบ กดลิฟต์ก่อน กดลิฟต์ก่อน ลิฟต์มันอยู่ชั้นบน มันกำลังลงมา จริงๆเราสามารถซ่อนใต้ในนี้ได้นะเว้ย โห ลิฟต์เพิ่งมาครับ โอเค ขึ้นขึ้นไม่ได้ ผมว่าตามมาแล้วว่ะ เสียงอะไรวะเมื่อกี้ ไม่เจอ ไม่เจอ รอดปลอดภัย ถ้าเราตกไปในนี้เราเจอจระเข้เลย อะไรเมื่อกี้มันมีแสงด้วย โอ้ นั่นแหละ มันต้องอย่างนี้สิ มันต้องอย่างนี้สิ ที่ว่าดี เก็บก่อน ไอตัวนั้นอยู่ไหนวะ ผมว่า ไออะไรนะ ผมว่าเราต้องเก็บไอ้นั่นก่อน เขาเรียกว่าอะไรวะ เป็นกระดานปะ เป็นกระดานไม้อะ ถึงเราจะทำภารกิจอย่างอื่นได้เว้ย เราต้องปะทะว่ะเดี๋ยวผมจะลองลงไปดูในนี้นะ ไอเนี้ยเพราะว่าจะ จะต้องยอมสละชีวิตนะครับผมเพราะว่าจะให้ตาแกนี่เว้ย ดูจระเข้มานะเว้ย คอยดูนะว่ามันมาแล้วเว้ย โอ้ เราจะประชันไง เอ่อหนังสติ๊กกับเขาเรียกว่าอะไรกับลูกซองยาวนะครับลูกซองแฝดนั่นแหละมันจะใครมันจะเหนือกว่ากันอะไรอย่างเงี้ย ก็เลย ลองลงไปดูจระเข้เมื่อกี้ไง โอเค ต่อไปเราจะมาประชันกับคุณตากันเลยนะครับผมคุณตาน่าอยู่กันนอกแล้วแหละ เราจะประชันกันเลยว่าใครจะแม่นกว่ากัน กระเพกนิดเดียวแล้ว วิ่งออกไป วึบ เดินหาตาครับเดินหาศัตรูตอนนี้เราจะกำลังเดินหาศัตรูเรานะ วึบ ตรงนี้ไม่เจอ ให้ตายเถอะพระเจ้าไม่เจอเลยอ่ะ ลองเดินไปข้างหลังดูเผื่อจะเจอดี ตอนนี้กระสุนเหลือสามนัด พร้อมเก็บพร้อมเก็บ เราต้องฉวยโอกาสในการยิงหัวตาเว้ย ยิงหัวจะตายนะครับยิงส่วนอื่นก็จะมึนนะฮะ เพราะตอนนี้เรายังไม่เจอ ว่าจะเป็นต้องล่อแล้ววะ เก็บเซรีน่ามาวะ ป้าบก็ให้ รอดูดิตาจะโอ๊ยมาเว้ยมาเว้ยมาเว้ย มันมาแล้วเว้ยมันมาแล้วเว้ย ลบ ประจันบาน นั่นแหละ หนึ่งสองไอ้โลน โอ้ยเรียบร้อย โอ้โห มันก็แค่ไอ้โลน ไม่อยากได้เลยอยากให้ตาได้ อยากให้ตาได้อยากให้ตามาประชันกับเรา ตรงไหนที่ว่ามันสามารถเชื่อมต่อนี้ได้วะ ห้องนี้มีอะไรบ้างวะ ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรขอดูตรงนี้ดิ มีอะไรวะไม่มี โหแกทิ้งปืนเลยครับ ไม่แน่จริงนี่ว่า โอ้ กระสุนตรงนี้ตั้งสองเมตรสามเมตร เฮ้ย อะไรวะ กุญแจครับ กุญแจ กุญแจดอกสีแดง ไม่จำเป็นต้องเอาหรอก แค่รอดูก็พอแล้ว จะไปลองซุ่มยิงตาจากบนหลังคาดูนะครับผมถ้าตาเผลอเมื่อไหร่เสร็จผมแน่นอน อีกาไม่อยู่แล้วเว้ย ตรงนี้จริงๆมันลงได้นะ ตรงฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้ถึงจะลงได้ มั้งนะ เออ ตายปะวะ ล่วงลงไปจะตายปะเนี่ย ปึ๊บ ตายปะ ตายปะ เฮ้ย ไอ้โล้น วางแผนก่อน อุ้ย พอดีเลย โอ้ เรียบร้อย พอดีเลยน้อง เออ เฮ้ย ท่านผู้ชม ผมว่าเราจะลองดูอะ ถ้าเราเอาปืนลงไปในน้ำแล้วมีจระเข้มาเรายิงมันตายปะวะ คอยดูนะ ปึ๊บ มา ที่ไหนวะ เฮ้ย ข้างหลัง โอ้ แหม มีปืนมานี่ อันนี้เลยนะเว้ย เร็ว ชิบหายเลย ฉลาดด้วยนะ แอบอยู่ด้านหลัง โห ไม่เป็นไรครับ ลองใหม่ได้ หรือว่ามันไม่ตายวะ ผม ผมว่ามันน่าจะตายนะ ถ้ายิงแล้ว ยิงด้วยปืนนะ เพราะว่าน่าจะตายเว้ย ตอนนี้ตาแกได้ ไอ้นั่นแล้วแหละ อะไรนะ ลูกซองอะ หนังสติ๊กเราอยู่นี่ครับ ปึ๊บ เก็บกระสุนเพิ่มเว้ย เราจะใส่ระยะไกลเลยถ้าเห็นตาเดิน เฮ้ย ไม่แน่ใจว่าตาอยู่หลังบ้านหรือเปล่า เดี๋ยวลองไปดูก่อนนะฮะ ตาเอ เก็บลูกเลย เก็บลูกดีกว่า เย้ยขนลุก มาปะวะ ว้าว ไปหลบก่อน เฮ้ย มันยิงปะทะแล้ว มันยิงปะทะแล้ว ไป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 กำลังมึนกำลังมึนหนึ่งสอง เรียบร้อย โอ้โห เรียบร้อย ตอนนั้นเราก็จะไปทำวิธีจรกรรมของเราต่อนะครับผมว่าเราสามารถยิงจระเข้ได้หรือเปล่า มาลองดูนะฮะผมนี้ไม่เป็นไรนะ ไม่มีอะไรมากเกมนี้ มา เรียบร้อย เฮ้ย โอ้โห โอ้